ครับพี่น้อง วันนี้ผมสิมาเบิ่งตู้คอนโทรลเนี่ย เดี๋ยวนี้มันขึ้นไฟเหลืองเนี่ย ไฟเหลืองหมายถึงว่ามันโหลดของเฮาเนี่ย คือซับเมิร์สหรือมอเตอร์เนี่ย อาจจะมีปัญหาเลย ขึ้น ผมสิทำการวัดกระแสเบิ่ง กระแสอยู่ที่ 8 ก็ปกติครับ เพราะว่าซับเมิร์สก็คือมันเซฟการทำงานของโหลดของพวกมอเตอร์ นี่สมมุติว่ามันถีบเข้าไป เห็นปะ นี่ขึ้นแล้วเนี่ย นี่มันถีบ ถ้าเห็นลักษณะนี้ให้กดปุ่มเนี่ย ออกมา เห็นปะ นี่คือทำงานครับ สีเหลืองก็สิหายไป สีเขียวก็สิโซ่ ไฟเขียวสิโซ่การรันของเครื่องนะ การรันของโหลด